นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแง ดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา ยามที่เธอเหงา ฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า เธอไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง ทางที่ดีที่เราสองนั้นต้องแยกจากกัน อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก เท่านี้ที่ฉันนี้ได้เป็นของขวัญ แค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป ต้องมีสักคน เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูด ให้เธอพูดก็ไม่กล้า ก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป แค่จะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอม อวยพรจากฉันให้เธอ ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจาง มีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใจ ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผัน รักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้คู่เคียงกันตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ แต่รักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้ฉันคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
มากไป จะเป็นบ้าเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ เอาเปลี่ยนเป็นที่เธอจะดีกว่าไหม ฉันว่าพอแต่ที่ฉันก็คงไหม ฉันว่าพอแต่ที่ฉันก็ลงไป ไม่ยอมที่จะให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเล็กๆที่กลายเป็นเรื่องใหญ่
Game over.
Yeah. Love, 빌어먹을 four letters love. 으로 포장해 넌 매번 selfish. I will never be enough. 내 모든 걸 쏟아부어도.
끝없는 war 또 끝없이 more 겨냥이 틀리지 않게 날카로운 말 like bullets they are. I will surrender my darling. I don't give a damn about you when you say yeah. I don't give a damn about you. It's pain.
As long as you love me, the good or the ugly, 무엇이든 다 괜찮아. It's like you control me, without you I'm lonely. 하지만 난 다르잖아. Your words are like a gun shot. I'm bleeding love. They hit me like a gun shot. I'm bleeding love.
They hit me like a, they hit me like a, yeah.
ฉันคิดถึงเขาภาวนา
ครับ ตอนนี้ทางท่านประธานได้ขึ้นมาบนเวทีเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวเราต่อไปจะเป็นการมอบของ
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นของและกำลังใจและการให้โอวาทกับน้องๆ นะครับ เด็กและเยาวชน ขอเรียนเชิญทางท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกนะครับ ท่านเปรมฤดี ชามพูนท มอบของรางวัลให้กับน้องๆ ด้วยครับ
Oh my gosh, don't you know I'm a savage? I'm a killer, 널 깰 like. 아직도 가리고 환각을 펼친 no fella. We holla. 두렵지 않아 너 희조하라. 날 밀어 넣어 fake on me. 준비가 안 된 무대로 몰아넣어 fake on me. Got everybody mock up to me. 수치를 느끼게 멘탈을 흔들어 놔. 싸늘한 관중 무너져 I 더는 못 참아 say no. Yeah, yeah. 두고 봐, 난 좀 savage. 너의 dirty한 play 더는 두고 볼 수 없어. 나는 눈이 뜨
You don't know what I know. You ain't been where I'm going. Thought you heard, I thought you didn't hear. No, no, no. I'm not the dead. I was not a dead myself for what I believe. I'm willing to die to death. I die to death myself for what I believe. You don't know what I know. You ain't been where I'm going. I thought you heard, I thought you didn't hear. Nobody knows what I'm going through. The Lord, the books and news, and all of my own them business sometimes. Don't try my patience, baby, no. Oh, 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 no. Time to be there. Oh, no, no, no.
ท่านครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
ท่านที่อยู่พื้นที่ตรงนี้จับจองพื้นที่ในการชมพลุ แล้วก็ร่วมพิธีกับเราที่บริเวณงาน อาจจะเปิดโทรศัพท์แล้วก็ชมถ่ายทอดสดไปพลางๆ เพื่อที่จะแคปชั่นหน้าจอพลุในมุมต่างๆ ที่เห็นในงานนี้ด้วยก็ได้นะคะ
ท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญในการจัดกิจกรรมในวันนี้ไปพร้อมๆ กันครับ โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ท่าน ดร.เปรมฤดี ชามพูนทนะครับ ได้ให้เกียรติกล่าวอวยพรกับพี่น้องประชาชนในโอกาสขึ้นปีใหม่ 2565 ณ โอกาสนี้ครับ เรียนเชิญท่านครับ
พี่น้องชาวพิษณุโลกที่รักทุกท่าน เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ขอให้พี่น้องชาวพิษณุโลก นักท่องเที่ยว ประชาชนชาวไทยทุกคน มีความสุขความเจริญ ดังคำกลอนอวยพรนี้ทุกประการ เห่คำหอมกล่อมขวัญวันปีใหม่ อัญเชิญชัยโชคพร้อมน้อมกุศล คุณความดีทวีธรรมนำมงคล บันดาลดลผดุงสุขทุกครอบครัว ร่วมปรองดองรักษาสมานฉันท์ ร่วมผูกพันจริงใจไทยถ้วนทั่ว ร่วมแก้ไขปัญหาอย่างหมองมัว ร่วมความคิดอุทิศตัวเพื่อแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครพิษณุโลก ในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จ สุขภาพกายใจแข็งแรง สมบูรณ์พูนสุข ในสิ่งที่อันพึงปรารถนาตลอดไป สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณท่าน ดร. เปรมฤดี ชามพูนท ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกค่ะ
ครับ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ เดี๋ยวเรามาร่วมกิจกรรมสำคัญครับ ร่วมกันนับถอยหลังสู่ปี 2565 ไปพร้อมๆ กันครับ ซึ่งจะมีวิดีโอนะครับ อยู่บนเวที เพื่อให้สัญญาณทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกิจกรรมกันนะครับ เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ 10 วินาทีสุดท้าย จะขออนุญาตท่านส่งเสียงไปพร้อมๆ กัน สิ่งใดในปีเก่าที่เราอาจจะไม่สมหวังผิดหวัง หรือพลาดพลั้งอะไรไป ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ ให้สิ่งเหล่านั้นผ่านพ้นไป พร้อมกับรับสิ่งใหม่ ที่จะเป็นสิ่งดีๆ ด้วยจิตอธิษฐานและตั้งมั่นของพวกเรา ณ วินาทีต่อไปนี้นะครับ พร้อมๆ กัน เริ่มแล้วครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 สวัสดีปีใหม่ครับ ยังไม่หมดนะครับสำหรับ เดี๋ยวเรามาร่วมกันร้องเพลงพรปีใหม่ไปพร้อมๆกันครับ ยังไม่หมดนะครับสำหรับพลุเรา ขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานโปรดทรงปราณี ให้สุขใจล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืน คืนจงไม่ตกหรือไทย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่จงสวัสดี สุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปี แต่หลายๆท่านก็กำลังบันทึกภาพ ทุกวันทุกคืน คืนจงไม่ตกหรือไทย ปีจงตลอดไปนับแต่บัดนี้ สวัสดีวันปีใหม่เถิด อ้าว ร่วมร้องเพลงกันครับ พิษณุโลกพาฝันครับ ขึ้นมาแล้ว สวยงาม
มาจำหวานถึงใจ น้ำนานงามยามอัสดง
เมืองเหนือต้อนรับไทย สวย มาขอพรจากองค์พระนเรศวร เสริมส่ง ธรรมชาติก็งาม คนงามน้ำใจซื่อตรง รักษาดำรงวัฒนธรรมไทย ทางนู้นก็มี รื่นรมตกน้ำตกงามทุกยามมีความสุขใส ใครมาแวะเที่ยวชมเพลินอารมณ์เป็นสุขสมใจ เมื่อยเลยนะฮะ นานมากครับตอนนี้สวยงาม ขอเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับ บนเวทีร่วมร้องเพลงไปพร้อมๆกันครับ ดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรมย์ ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานโปรดโดยปราณี ให้ดวงใจล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืน ชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องชาวพิษณุโลก ปรบมือเป็นจังหวะไปพร้อมๆกันครับ แต่หลายๆท่านก็กำลังบันทึกภาพพลุอันสวยงามครับ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืน ชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ อ้าว ร่วมร้องเพลงกันครับ พิษณุโลกพาฝันครับ เออ เมื่
องพิษณุโลก เสรีดังนกโบกบิน สวยเย็นเป็นถิ่นสวรรค์ น้ำใจคนเขาก็งาม ยามใดๆ คอยช่วยเหลือกัน แผ่นดินแดนสวยตระการ ชื่อเสียงลือไปไกลๆ พระพุทธชินราช งดงามในวัดจับตา ทุกคนก็พาเลื่อมใส พระดีและล้ำ
ขึ้นมาแล้ว
พญา
สวยงาม
ไทย กล้วยตากฉ่ำหวานตรึงใจ ริมน้ำนานงามยามอัสดง เมืองเหนือตอนล่างไทย สวยวิไลยืนยง มาขอพรจากองค์พระนเรศวร ให้เสริมให้ส่ง ธรรมชาติก็งาม คนงามน้ำใจซื่อตรง รักษาดำรงวัฒนธรรมไทย
ทางนู้นก็มี ทางนู้นมี
เมือง
ทางนู้นก็มี
พิษณุโลก รื่นรมย์ชมน้ำตกงามทุกยามได้ความสดใส แม้ใครมาแวะเที่ยวชมเพลินอารมณ์เป็นสุขสมใจ หนึ่งในแดนเหนือวิไลยังซึ้งตรึงใจไม่อาจลืมเลือน
โอ้โห แหงนคอกันแบบเมื่อยเลยนะฮะ นานมากครับตอนนี้ สวยงามยิ่งใหญ่ สมกับเราพิษณุโลกเมืองแห่งความสุขครับ City Happiness ครับ
เมืองเหนือตอนล่างไทย สวยวิไลยืนยง
มาแล้ว
มาขอพรจากองค์พระนเรศวร ให้เสริมให้ส่ง ธรรมชาติก็งาม คนงามน้ำใจซื่อตรง รักษาดำรงวัฒนธรรมไทย
ยังไม่หมดครับท่านผู้เกียรติ ยังไม่หมด
พิษณุโลก รื่นรมย์ชมน้ำตกงามทุกยามได้ความสดใส แม้ใครมาแวะเที่ยวชมเพลินอารมณ์เป็นสุขสมใจ หนึ่งในแดนเหนือวิไลยังซึ้งตรึงใจไม่อาจลืม
ขึ้นมาอีกแล้วครับ ยังไม่หมดครับ
หนึ่งในแดนเหนือวิไลยังซึ้งตรึงใจไม่อาจลืม